อ้าว เตรียม เอา เล็งออกดีๆ ยืนอยู่นั่นแหละมี่นะ เอาเร็วๆ สิ แบตพ่อจะหมดแล้วนี่ เอาเล็งออกไป หนึ่ง สอง ยิง <laughs> ตกใจ <laughs> หมดหรือยัง หมดหรือยัง
หมดแล้ว
เออ เห็นไหม เคยเล่นไหมนี่
เคย ตั้งนานแล้ว
เล่นอยู่ไหน
อยู่ท่าโพ
โอ้ย ตกใจ
ทีนี้มันจะเปลี่ยนลูก พ่อ มันยังเหลืออีกลูกหนึ่ง
หมดแล้ว
ยัง
มันหมดแล้วนะ มันมีแค่นั้นแหละ ว้าย
พ่อ พ่อ พ่อจะทำหรือว่าซื้อ
อยู่ไหนล่ะ เอาหมดหรือยัง
นี่ไง
เอามาสิไป
พ่อจะพาไปทำอยู่ไหน
ทำอยู่บ้าน
จะทำหรือซื้อ
ทั้งทำทั้งซื้อทั้งสองอย่าง
แล้วมันขอ
มี่มา
พ่อขอทำเอานะ
ได้ ได้ ได้
เขาให้ทำยังไง
ไม่รู้ เขาไปดูใน YouTube เอา มา วิ่งมา
เขาให้หาอะไรมาทำ
เอาวิ่ง วิ่ง วิ่ง สองคน เอาวิ่ง วิ่ง วิ่ง
เขาให้หาอะไรมาทำ
วิ่งสิลูก
ฮะ
ฮะ
เขาให้หาอะไรมาทำ
ไม่รู้เหมือนกัน ไป วิ่ง เอาวิ่ง วิ่ง วิ่ง
ถ้างั้นดูอยู่ใน YouTube เอานะ
ครับ
วันนี้นะ
ครับ ครับ
พ่อทำอันนี้เลยนะ
ครับ
อย่าลืมนะ
ครับ ครับ
กลับบ้านไปเลยนะ ทำเลยนะ โอเค อย่าลืมสัญญา
สัญญา เอา
อย่าลืม
สัญญา
เนี่ย
<laughs> อย่าทำใส่น้องสิ
ที่จะยิง